ราชดำเนินนะครับศึกจิตเมืองนนท์เงินล้านครับ ผลงานของโปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้ว ยอด หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสองร้อยหกสิบ บาทครับแรมโบ้ลูกสระแก้วครับมุมแดงครับเจอกับวิษณุชัยจิตเมืองนนท์น้ำเงิน นี่เป็นยกแรก กรรมการจิรศิลป์ศิละลัสกุลครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ แรมโบ้มวยรุ่นพี่นะครับล่าสุดก็เสมอกับวิษณุชัยจิตเมืองนนท์มานะครับที่สนามมวยบลูอารีนาครับ เสมอกันมาแบบกรรมการก็หูชาไปพอสมควร ก็ไอที่หูชาคือ คือก็คนเชียร์แดงครับก็บอกว่าแดงควรชนะคนเชียร์น้ำเงินก็บอกว่า น้ำเงินควรชนะแหละครับ ยกที่หนึ่งนะครับอย่ากระพริบตานะครับแฟนมวยครับ แรมโบ้ลูกสระแก้ว มะขามข้อครึ่งนะครับ ไม่ใช่มะขามข้อเดียวครับแกก็ยาวอยู่ครับแต่ว่าเจ้าวิษณุชัยเนี่ยยาวกว่าหมัดหนึ่งสอง ต้องระวังก้านคอด้วยนะครับแรมโบ้ครับจังหวะที่จะเดินเข้ามาต่อยหมัด ชนะกึกก้องแล้วก็เสมอวิษณุชัยมานะครับ ขยับเข้าหาครับ เตะพับในครับวิษณุชัย หมัดขวาตรงแต่ไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายครับ ขอบคุณสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับ แม่เตะหน้าแข้งเลยครับวิษณุชัยครับ มวยคู่ที่สามของรายการนะครับ ก็จะมีมวยคู่ขายอยู่แปดคู่ด้วยกันนะครับทุกวันพฤหัสบดีครับ เพราะว่าคู่เอกไปชกคู่แปดนะครับช่วงถ่ายทอดทางช่องสาม เอส ดี ช่องยี่สิบแปด อือหือ เอาคืนเหมือนกันครับ ในเมื่อมันคาใจนักก็ต้องเอาให้มันหายสงสัยแล้วนะครับ เตะซ้ายเอาหมัดขวาเอ้าโอ้โหอัปเปอร์คัตซ้ายครับ แหมมันกึ่งอัปเปอร์คัตมันกึ่งหมัดฮุกนะครับ อือหือ มันมาระยะประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ เนี่ยครับเกี่ยวปุ๊บฮุกขวาแล้วก็อัปเปอร์คัตซ้ายครับ ฮุกขวาไปก่อนแล้วก็อัปเปอร์คัตซ้ายโอ้โหออกหมัดเร็วมากครับแรมโบ้ลูกสระแก้วครับ โอ้จบที่ยกหนึ่งนี่แหละครับ จบที่ยกหนึ่งเลยครับ หายสงสัยครับ วิษณุชัยจิตเมืองนนท์ครับพ่ายเทคนิคน็อกเอาท์แรมโบ้ลูกสระแก้วไปเพียงยกแรกเท่านั้นเองครับ